ครับก็ถ่านในบ้านนะครับ ไม่มีใช้แล้วนะครับ วันนี้ก็เผาถ่านใช้กันนะครับ ซึ่งเผามาได้ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วครับผม ตอนนี้ก็เตาก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็เอามือมาสัมผัสตรงเหล็กตรงสายรัดนะครับ ก็เริ่มจะมีอุณหภูมิสูงแล้วนะครับ ผมก็จะใช้พัดลมช่วยนะครับ เพื่อลดระยะเวลาในการเผานะครับ ให้ติดเร็วขึ้นนะครับ ก็ค่อนข้างจะเร็วครับ เปลวไฟก็จะแลบมาที่ปลายปล่องแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะร้อนอยู่นะครับ ก็ติดตามชมนะครับว่าจะติดเร็วไหมนะครับ